สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Lemon Super นะคะ ก็เป็น Minecraft part แรกค่ะ ถ้าวันนี้เราก็จะมาดูแบบไม่มีหัวใจนะคะ ไป นี่เราก็สร้างเองนะ ตอนหลังเรามาเล่นให้ดูแบบมีหัวใจนะคะ เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านหลังเก่ากันค่ะ อยู่ทางนี้นะคะ อาจจะเห็นบ้างมันจะเบลอเบลอ นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น อันนี้นะคะ ก็ทำไม่สวยหรอก อยากแคสดู ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นก็จิบชาสบายๆนะคะ นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนห้องข้างล่างสุดค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ห้องนอน นอนเนาะ หลับก่อน อาจจะได้ยินเสียงทีวีแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคุณภาพให้ดีกว่านี้นะคะ อย่างนี้ไปก่อน ห้องข้างบนนะคะ บันไดอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนี้ก่อนนะ ห้องนี้ก็เป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ นี่ก็ห้องกินข้าว นี่ก็มองเห็นได้ อันนั้นห้องนู้นเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะเป็นห้องน้ำ ไม่ค่อยสวยหรอก ก็อาบน้ำได้สบาย นี่ก็จะเป็น ที่แบบ ฉี่อะไรอย่างนี้ ที่ล้างมือค่ะ ทำไม่สวยหรอก แต่งแต่งเอา ไปดูอันนี้ก่อนเนาะ ก็จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งค่ะ ที่อยู่ชั้นบน ก็เป็นอย่างนี้กันนะ ลงล่างค่ะ ขึ้นบนอีกห้องหนึ่งก็เปิดประตู เป็นที่นั่งสบายนะคะ ขึ้นไปอันนี้ก็จะเป็นดาดฟ้านะคะ อันหนึ่ง นี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะ เป็นนี้ เราเล่น โหมดอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยบอกนะคะ นี่ดาดฟ้าก็จะมีแบบกินอะไรได้ก็มีนี่นะคะ ขอกระโดดแป๊บนึงฮึบปื้อ ตกน้ำนะคะ นี่เราทำทางขึ้นแบบแป๊บนึงอยู่ใต้ทางขึ้นค่ะ นะ ก็จะเห็นมันดีบ้างไม่ดีบ้างก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็จะเห็นอย่างนี้นะ นี่ก็เป็นทางขึ้น เราใช้บันได ใช้เก้าอี้แบบทำขอบๆนะ นั่นก็ทำเรือค่ะ เรือของเรา ก็ดีนะ ตรงนี้ก็ทำ นี่นะคะก็ นู้นก็ตอนแรกก็จะทำเรือบ้านนะคะแต่เราก็ยังไม่ได้เราก็จะว่ายน้ำไปฝั่งนู้นนะ อันนั้นจินตนาการเอานะคะว่าจะมีเรือจากบ้านเมื่อกี้ บ้านเก่าแล้วก็มาบ้านใหม่มีท่าเรือ ขึ้นทางนี้ก็ได้ค่ะบ้านใหม่นะคะเพิ่งจะทำเสร็จวันนี้เลยเดี๋ยววันหลังเราจะมาสอนสร้างบ้านด้วย นี่ไฟเต็มบ้านเลยบ้านหลังนี้สวยจริงๆนะมองดิ ทางนี้ก็จะมี ที่น้ำร้อน นี่ก็เป็นน้ำพุอันใหญ่อันเล็กอันเล็กนะคะ เท่ากันก็เป็นที่นั่ง อ่ะเดินเข้าไปให้ดู ก็จะ ชึบจมน้ำได้สวยเนาะ นี่ก็จะเป็นไฟนะคะติดไฟเอง นี่นะ ก็จะเป็นห้องที่เราไม่จัดเดี๋ยววันหลังมาจัดก็จะมีนี่นะคะ ก็ขึ้นได้สองทางชมวิวได้ค่ะตรงนี้ สวยเลย มองไปขอบ สวยจังเนาะ ติดอันนี้ยังสร้างห้องไม่มากนะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ไม่สวยหรอก สร้างมาอย่างนั้นแหละค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนนอนได้สองคนนะ นี่นะก็ขึ้นไปข้างบน ก็จะเป็นดาดฟ้า นี่มีเตาอบด้วย ชุบชุบ นี่ก็มีอย่างที่เห็นนะคะนี่เป็นรับประทานอาหารนี่ก็นอนดูได้ก็มีไฟกระโดดน้ำได้อีกครั้งนะคะชึบ จมน้ำค่ะ ก็ขึ้นมาก็จะมีทางขึ้นไหนอีกนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ part 1ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมติดตามรายการของเราด้วย ลาดาโพธิธพะนะคะแล้วรายการนี้ชื่อว่ารายการเลมอนซูเปอร์ ถ้าเป็นรีวิวสลามก็จะชื่อเป็นปัญหากับน้องโฟนนะแต่ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าติดใจก็กด Subscribe ด้วยนะคะมีติดขัดนิดนึงก็ขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย